ใครเคยเป็นแบบผมไหมครับ ที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยทำไมเราต้องเกิดมาเจออุปสรรคมากมายเหล่านี้ด้วย เมื่อก่อนนะครับผมคิดว่ามันคือความโชคร้ายครับ แต่ปัจจุบันผมกลับคิดว่ามันเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิตผมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Millionair Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ว่าอุปสรรคจะทำให้คุณแข็งแกร่ง หลายๆคนนะครับคิดเหมือนกันว่าทำไมเนี่ยชีวิตเราต้องเกิดมาเจออุปสรรคเหมือนผมในเมื่อก่อนครับ แต่จริงๆแล้วนะครับการที่เราเนี่ยจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือเป็นผู้ชนะได้นั้น คุณจำเป็นจะต้องเป็นนักสู้ครับ เป็นคนที่แข็งแกร่ง และความแข็งแกร่งเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่ายๆครับ มันจะต้องมีบททดสอบนั่นก็คืออุปสรรคนั่นเอง แต่มีไม่กี่คนครับที่จะยอมฝึกฝนตัวเอง ยอมที่จะเผชิญกับอุปสรรคเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น คนส่วนใหญ่ครับมักจะหาทางเดินที่มันเรียบง่าย และปราศจากอุปสรรคให้มากที่สุด เพื่อคิดว่าตัวเองจะได้สบาย แต่หารู้ไหมครับว่าความสบายครับจะทำร้ายคุณในระยะยาว เพื่อนได้สังเกตคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ในตอนเด็กๆเนี่ยหรือในอดีตเนี่ยเขามักจะเจอกับอุปสรรคมากมายครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยได้ฝึกฝนและสร้างความแข็งแกร่ง เมื่อเขาเติบโตขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาน้อยใหญ่ในชีวิตครับ เขาล้วนแล้วแต่มีความสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นได้ แตกต่างจากคนที่มีชีวิตสบายและเรียบง่ายครับ พอเขาเจอกับอุปสรรคและปัญหา เขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มีพลังไม่แข็งแกร่งพอ แล้วก็จะยอมแพ้กับปัญหาและอุปสรรคทำให้เขาไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณเจอกับอุปสรรคและปัญหาครับ จงขอบคุณมันครับ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้นครับ มองครับว่าอุปสรรคและปัญหามันคือบททดสอบที่ชีวิตส่งมามอบให้กับคุณครับ เพื่อให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและพัฒนามากขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้ไม่ยอมแพ้ แล้วเราเนี่ยนะครับต้องการจะเป็นผู้ชนะ หากเราไม่เจออุปสรรค เราจะไม่มีวันแข็งแกร่ง และถ้าเกิดเราไม่แข็งแกร่งครับ เราก็จะไม่มีวันเป็นผู้ชนะ คิดไว้เท่านี้ครับ คุณก็จะสามารถคิดบวกครับ และยืนหยัดท่ามกลางทุกอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณด้วยรอยยิ้มครับ ยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ฟังจบแล้วเพื่อนๆมีไอเดียอะไรบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหมอแจ๊คกี้หน่อยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับ Millionair Podcast by หมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ